หมอทีนคิดเห็นยังไงครับกับการที่มีอารมณ์แล้วเราต้องไปเตะฟุตบอล
นี่รู้ไหมว่าสอบ แกด แพด รุ่นแรกที่เจอคือคำถามนี้เลย
อ้าวเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยว
แกด แพด รุ่นแรก
ขนกูลุกเลยเนี่ย
ขนลุก
หมอทีนเป็นน้องกูกี่ปีวะเนี่ย
จ๋า
ขนกูลุกหมดเลย
สวัสดีค่ะคุณพี่
ดิฉันฟังมาแต่ตำนานคุณอยู่ในเหตุการณ์เลยใช่ไหม
มันถามว่าอะไรนะเมื่อคุณมีอารมณ์ทางเพศ
อ่าความต้องการทางเพศ
เออความต้องการทางเพศ
คุณจะทำอย่างไรแล้วมันก็มี choice มาแล้วก็มี choice ข้อหนึ่งบอกว่าเตะฟุตบอล
อ๋อเหรอ
แล้วเหมือนเขาเฉลยมาว่าให้ตอบข้อนี้ซึ่งทุกคนก็แบบ
ฮะ
<laughs> ทุกคนก็แบบ
ฮะ
ฮะ
พอเรารู้สึก arousal เราก็จะจะไปเตะฟุตบอลเหรอ
เออ
ใช่ไหม arousal ไหม
เหมือน เหมือนตอนนั้นเขาให้เหตุผลว่าอะไรนะเหมือนเป็นการ distract ไม่ให้เราแบบไปหมกมุ่นเออซึ่งปกติแล้วมันเหมือนกินข้าวเนาะจริงๆ
หมกมุ่น เออหิวแล้วให้เรากินอะไรกินน้ำเหรอคะ
ถ้าเราหิว <laughs> ถ้าเราหิวเราก็ต้องกินข้าวนะคะเราก็ต้องมีการปลดปล่อยอย่างเหมาะสมและไม่เดือดร้อนคนอื่นอ่าแค่นี้เองหลักๆใจความง่ายๆ
อืม อืม